สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะอ่าสวัสดีทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ สวัสดีทั้งคนไทยคนลาวคนต่างชาติสู่หมอง สู่หม่องสู่บ่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับอันกับเป็นตอนแลงเนาะค่ะพี่น้องตอนแลง หรือเขาเอิ้นว่าตอนเย็นเนาะค่ะ <laughs> เอา มันก็อันเดียวกันแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะจังแม่น สะออน เว้าเว้าหยอกซื่อๆค่ะพี่น้องตอนแลงเนาะค่ะสองทุ่มกว่าแล้วเนาะค่ะกินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้เวลาอ่า หน้าหน้าจอทีวีกันเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้อ่า พ่อใหญ่นิกอยู่บนบ้านเนาะค่ะเนาะ อันเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดงานเฮ็ดหยังเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่นมีธุระอิหยังงานเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็สร้างเพิ่นอันสิว่า พี่น้องได้ยินเสียงหยังบ่ข้างนอกเดี๋ยวอันสิเงียบเด้อ เงียบแฮงเงียบแฮง <laughs> มองบ่อันอยู่เป็นอ่าต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะต่างจังหวัดอ่าของสวิตเซอร์แลนด์มันก็เลยเงียบๆแหน่เนาะค่ะเนาะ เงียบดีคักดีแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อันสิมาอ่าอันขออนุญาตนั่งเว้าเนาะค่ะมื้อนี้อันสิมาเว้าเรื่องประสบการณ์อ่าของอันเองเนาะค่ะเนาะประสบการณ์ที่อ่าที่อันผ่านผ่านมาของอันเองจนว่า อ่า เว้าง่ายๆคือประสบการณ์ของอันเองอันมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่า อ่าอันนี้เป็นเมียฝรั่งอันมีบทบาทอิหยังแหน่ บทบาทหรือว่าหน้าที่ของเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะ อันสิมา เว้าให้ฟังหรือว่า สรุปง่ายๆสั้นๆบ่ต้องเว้ายาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บทบาทของอันเองต้องเฮ็ดอิหยังแหน่นะคะ หนึ่งแจ๋ว <laughs> แจ๋ว อยู่ต่างประเทศคันเราเป็นสามีสามีฝรั่งเนาะค่ะเราต้องเป็น น้องแจ๋วน้องแจ๋วหรือว่านางแจ๋วเนาะค่ะเนาะ แจ๋วคือว่าต้องเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะ <laughs> ก็จะพี่น้องก็อาจจะรู้เนาะค่ะว่าแจ๋วหมายความว่าหยัง ซักเสื้อผ้า ทำอ่าทำความสะอาดบ้านเฮ็ดกับข้าวกวาดบ้านถูบ้านรีดเสื้อผ้า อ่า โอ้ยซุสิ่งซุอย่างเว้าง่ายๆสากกะเบือยันเรือรบเนาะค่ะพี่น้อง งานบ้านซุอย่างซุสิ่งซุอย่างเนาะค่ะเนาะ อ่านั่นแหละเนาะค่ะ เนี่ย หน้าที่แรกหรือบทบาทแรกที่ได้รับคือแจ๋วเนาะค่ะ สอง บทบาทที่สองคือหยังวะติ บทบาทที่สองก็คือ มาดามเนาะค่ะพี่น้อง มาดาม เป็นแจ๋วแล้วก็ต้องเป็นมาดามเนาะค่ะ เป็นเมียฝรั่ง มันก็สิมีทั้งข้อดีแล้วก็เสีย แต่ว่าสำหรับอัน <laughs> มันก็ บ่ได้ดีคือบ่ได้เสีย เพราะว่าคันเราเป็นแจ๋วเราก็ต้องเป็นมาดามเนาะค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะ มาดามก็บางเทื่อก็แต่งตัวสวยๆงามๆออกไปกินข้าวข้างนอก หรือว่าออกไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้เนาะค่ะเนาะ ไปเห็นอิหยังที่อ่าอ่าใหม่ๆอ่าสวยๆงามๆอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะ หรือว่าเนื่องในโอกาสสำคงสำคัญอิหยังสามีก็สิซื้อของขวัญซื้อหยังมาให้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยบทบาทที่สองนะคะพี่น้องมาดามมาดาม บทบาทที่สามอิหยังวะติพี่น้อง บทบาทที่สามก็คือว่าเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนทำไมต้องเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนของสามีเราเองนี่แหละเนาะค่ะเนาะ <laughs> เว้าง่ายๆซะก็เป็นเพื่อนนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ อ่า เราสิใช้ชีวิตนำกันคล้ายๆแบบ เว้าง่ายๆคือก็คล้ายๆเพื่อนเราสิใช้ชีวิตนำกันแบบเรียบง่ายเราสิคันเวลาเราหยังบ่มีมีหยังบ่อ่า บ่บ่คุยกันบ่รู้เรื่องเราก็สิคุยกันดีๆเนาะค่ะอ่านั่งคุยกันดีๆเนาะค่ะเนาะ อ่าเราพยายามใจเย็นๆแล้วก็นั่งคุยกันดีๆสำหรับอันเลยอันสิคิดว่าเพื่อนเนาะค่ะเนาะ อ่าแล้วก็ข้อที่สี่ก็คือว่าอ่าที่ปรึกษา ที่ปรึกษา เพื่อนแล้วก็ที่ปรึกษาเนาะค่ะ หรือแล้วแต่พี่น้องสิคิดเนาะค่ะของอันบทบาทของอันที่อันได้รับโดยตรง <laughs> ประสบการณ์ของอันเลยก็คือ อ่าแจ๋วมาดาม เพื่อนที่ปรึกษา แจ๋วมาดามเพื่อนที่ปรึกษา นั่นแหละค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้าย คนรู้ใจ ห้าข้อเนาะค่ะห้าข้อ คนรู้ใจใช้เวลาโดน โดนปานใดจั่งค่อยเราสิรู้ใจกัน ปกติเราต้องเรียนรู้ใจรู้อ่าก็คือกับแฟนอันเองนี่ก็ใช้เวลา โดนเนาะค่ะหลายปีเนาะค่ะเนาะ อ่าแต่ว่ากับพ่อใหญ่นี่นี่อันก็ต้องยังต้องเรียนรู้นิสัยเลาเรื่อยๆว่าเลามักหยังบ่มักหยังเราต้องเรียนรู้หลายอย่างอีกเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้มันก็ตอนนี้ก็สามปีแล้วเนาะค่ะแต่ว่าเราก็ยังต้องเรียนรู้อีกอยู่เรียนรู้เรียนรู้อีกอยู่เนาะค่ะเนาะ ว่า เพราะว่าบางเทื่อน่ะเราจะเรียนรู้แค่ว่าปีเดียวสองปีบ่รู้ดอกเนาะค่ะบางเทื่อใช้เวลาเป็นหกเจ็ดปีพู้นจั่งค่อยเราสิรู้ว่าคนคนหนึ่งเขารู้สึกจั่งใดแม้กระทั่งเวลา อ่าเขาอ้าปากขึ้นสิเว้าอิหยังสักอย่าง เราน่ะรู้แล้วเราเข้าใจแล้วว่าเขาสิเอาหยังสิเว้าหยังเพียงแค่เราแนมตาเราก็รู้แล้วว่าอ่าคนนี้เขาสิเว้าหยังอิหยังแบบนี้คือการเรียน เรียนที่สิรู้อ่าใจกันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ หรือว่าอ่านความคิดของเขาออกน่ะ มันใช้เวลาโดนเนาะค่ะ มันบ่แม่นว่าใช้เวลาแป๊บเดียว หรือว่าสองสามปีอิหยังแบบนี้ใช้เวลาโดน เพราะว่า อืม นั่นแหละค่ะ <laughs> เอาง่ายๆ เอาง่ายๆเนาะ อันสรุปง่ายๆเลย บทบาทของอ่าเมียฝรั่ง แจ๋วมาดาม อ่า ที่ปรึกษาเพื่อน แล้วก็คนรู้ใจ แจ๋วมาดามที่ปรึกษาเพื่อน คนรู้ใจ ห้าอย่างเนาะค่ะ ห้าอย่างประสบการณ์ของอัน หน้าที่แล้วก็บทบาทที่ได้รับเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> จบแล้วค่ะพี่น้อง มีแค่นี้ล่ะค่ะเนาะค่ะที่อันสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือประสบการณ์ของอันเองโดยตรง ตั้งแต่อันจะมีสามีฝรั่งมาจนว่าฮอดซุมื้อนี้อ่าสิบปีสิบปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องสิบปีแล้วที่มีแฟนเป็นสามีฝรั่ง แต่สิบปีสิบปีอันมีอ่าสามีฝรั่งสองคน <laughs> แต่ว่าเรื่องนี้อันสิขออนุญาตเว้าในอ่าอ่าคลิปต่อไปเนาะค่ะ คลิปหน้าคลิปหน้าแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นคลิปใดเดี๋ยวอันสิเว้าในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะอ่าสิบปีมีมีอ่าสามีสองคน แต่อันขออนุญาตเว้าในคลิปต่อไปเนาะค่ะมื้อนี้อันก็มีแค่นี้แล้วเนาะค่ะเนาะอ่าจั่งใดก็จั่งค่อยพบกันใหม่จั่งใดอันก็ต้องอ่าฝากพี่ๆน้องๆนะคะเนาะอ่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเนาะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะเนาะขอบคุณและก็รักษาสุขภาพนะคะเนาะพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ